อุ๊ย อันนี้เป็นการนั่งแกะมะขามอยู่นะจ๊ะ สิบหกกิโลเหนาะๆจ้ะ สิบหกกิโลเหนาะๆ แต่ว่า ถือว่าโอเคอยู่ดี แกะแบบว่าไม่ได้ใส่ถุงมือ <laughs> มือมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือมะขามฝักที่แบบว่าแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เอาไปแช่น้ำเกลือ อันนี้จะเป็นมะขามฝักใหญ่นะคะ ฝักใหญ่ แต่ว่าใหญ่ยังไม่ทันได้เต็มที่ จะนั่งปอกมะขามแบบนี้เลยนะ บ้านอื่นเขานอนกันหมดแล้ว เหลือบ้าน ที่ยังนั่งแกะมะขามอยู่ งานอดิเรก ที่แบบว่ารายได้ที่แบบว่า เออ เงินมันเข้ากระเป๋าเราอะ ดีใจเหอะ จงทำแล้วก็จงยอมเหนื่อย เนี่ยมะขามฝักใหญ่ที่แกะนะ สิบหกกิโลเหนาะๆเอง นั่งแกะเหมือนชิวๆนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ชิวนะ ถ้าแกะสดอ่ะ เออ มันจะไม่ได้ชิวอ่ะ ถ้าฝักมันเต็มกว่านี้ เออ มันจะสวย ตบยุงไปด้วย ยุงก็ตอม อันนี้เป็นการแกะดิบ แกะดิบนะ โอ้ ยุงกัด ยุงกัด แกะมะเขือประเอ้ยไม่ใช่แกะมะเขือ แกะมะขามประมาณแบบสิบหกกิโลเลยนะคะทุกคน จะดูว่าจะไหวแค่ไหนนะ ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวเข้าไปนอนก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นั่งแกะแบบชิวๆอ่ะ อืม